บอกต้องให้ออกนะ
ออกสิไม่ออกจะบอกได้ไงอ่ะ
ถ้าไม่ออกก็พ่อตามไปหนีบหำถึงที่เลยนะ
หูตามไปเลย บอกมากับถุงเงินเยอะๆถุงเงินบอกว่าให้มากูแม่บ่น
อืม
ไม่เฮียงเขาไม่ไหว ไม่เฮียงไม่สบาย
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นกุมารแก้ว
กุมารแก้ว
กุมารแก้วนี่อยู่วัดไหนลูก
วัดสักกำแพงใหญ่
วัดสระกำแพงใหญ่
ครับอยู่ในปราสาทเลยนะ
อยู่ในปราสาทเลย
ครับในปราสาทหินใหญ่ๆเลยอะ
อยู่ในปราสาทหินใหญ่ๆเลย
ครับก็เห็นถุงเงินเขาวิ่งเล่นขึ้นวิ่งลงก็เลยขอเขามาด้วย เลยบอกขอเป็นเสี่ยวกันนะ
อ๋อ ขอถุงเงินมาด้วยมาขอเป็นเสี่ยวกับถุงเงิน
ฮะ
เออ
ถุงเงินก็น่ารักนะ
แล้ว กุมารแก้ว ถุงเงินให้โทรมาหาพ่อเหรอ
ครับถุงเงินเขียนโทรให้ก็เลยให้รับไง
เออ
ครับ เลยให้รับเราบอกว่าไม่เป็น
แล้วกุมารแก้วอยู่วัดสระกำแพงใหญ่นะอยู่มานานหรือยังลูก
นานแล้วอยู่ตั้งหลายสิบปีแล้ว
อยู่ตั้งหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ใครเอากุมารแก้วไปปล่อยอ่ะ
เราอยู่บ้านน่ะ เราอยู่บ้านตั้งนานแล้วไม่มีใครปล่อยนะ
ฮะ
เราอยู่ที่นั่นเลย
อยู่ที่นั่นเลย
ครับ ไม่มีใครปล่อยนะอยู่ที่นั่นเลยอ่ะ
ไม่มีใครปล่อย ไม่มีใครเอาไปเลี้ยงแล้วไปปล่อยกุมารแก้วมาจากไหนล่ะลูก
ก็อยู่ในวัดกินเยอะๆของกินน่ะมากมายเขาว่าอ่ะ
นะ
ครับว่าบ้านนั้นน่ะของเยอะจะตาย
เออ
ของกินเยอะแยะเขามากราบไหว้อ่ะ
เออเขาไปไหว้ของกินเยอะแยะเลย
ครับกินไม่หมดไม่อย่างนะแถวบ้านนะ
เออ
ครับแต่ไม่อยากอยู่ถุงเงินเห็นถุงเงินน่ารัก
อยู่นั่นไม่มีเพื่อนเหรอลูก
มีเยอะแยะแต่ไม่ถูกใจนะ
มีเยอะแยะแต่ไม่ถูกใจ
ครับมาอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนถุงเงินเนี่ย
เออ
ก็ เดี๋ยวนะ
มาถูกใจถุงเงินเหรอ
ครับ
แล้วกุมารแก้วเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
เท่าไหร่มันก็อายุเท่าไหร่อ่ะก็นานแล้วนะจำไม่ได้อ่ะ
อืม
ไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีพ่อแม่บอกนะ
ไม่มีพ่อแม่บอก
ไม่รู้ ฮะไม่มีพ่อแม่เกิดมารู้ก็อยู่ในวัดเลย เป็นลูกศิษย์วัดนะ
อืม
หนูก็อยู่ที่นั่นเลยไม่มีพ่อแม่
เกิด
อยู่ในหินน่ะ
เอ้า
ก็เล่นในหินตลอดเลยไม่ได้ไปไหนนะ
อ๋อ ไม่มีพ่อไม่มีแม่เลย
อยู่ในหิน ครับไม่เห็นพ่อแม่เกิดมาก็ไม่เห็นก็เห็นอยู่แต่ในหินน่ะ
อืม
อยู่ในหินนะ
อยู่ในหินมาตลอดเลย
หินใหญ่มากเยอะมากเลย
อ่ะ
ครับ ก็วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นเลยกว้างวัดกว้างมาก
อ๋อวัดมันกว้าง
ครับโอ้ที่งานเขาวันนั้นน่ะหนวกหูจะตายเสียงดังก็เสียงดัง
อ่า อ่า
งานวัด
กุมารแก้วตามถุงเงินมาเหรอ
โอ้โห ครับตามถุงเงินมา
อ๋อ
ไม่เฮียงเห็นให้ไม่เฮียงเห็นนะ
ไม่ให้มีเฮียงเห็น
ครับเฮียงยังไม่รู้
อ่า
นะ แต่ถุงเงินบอกแม่เราใจดีนะ
อ่า
แม่เราใจดีมาก
แล้วกุมารแก้วรู้จักพ่อไหวไหมนี่
เพิ่งมารู้กับถุงเงิน
อืม เคยเห็นพ่อไหวไหม
เพิ่งมารู้ เห็นวันไปบ้านน่ะ
ฮะ
เห็นวันไปบ้านวันที่ไปบ้านกับแม่เฮียง
เหรอ
ครับแต่ไม่เห็นไม่เฮียงไม่เห็นนะไม่ให้ไม่เฮียงเห็น
เออเหรอ อ๋อกุมารแก้ว
ปิดไม่ให้ไม่เฮียงเห็น
มากับถุงเงินมากับแม่เฮียงอยู่
ครับมาบ้านหาพ่อไปอยู่นะนั่งคุยกันอยู่นะ
อ๋อ เหรอ เออแล้วทำไมไม่บอกเลขพ่อไหวล่ะ
ไม่ได้ปู่เฮ้ยปู่เขาให้พ่อแล้วเขาไม่ได้ให้ดิก็ปู่ให้สององค์แล้วนี่
เอา เอาก็ไม่รู้แล้วพ่อก็ไม่รู้แล้วไม่
ปู่ที่วัดบ้านกำแพงแล้วก็ตามไปให้พ่อไหวนะ
เออก็ต้อง
ก็ตามไปเหมือนรถชนน่ะไม่ยินบอกทำให้รถชนตาย
เออ เออ
ก็ให้ไปตีหัวโน
เออ
หัวโนไม่เฮียงคุยกับพ่ออยู่เมื่อวานได้ยินคุยกันอยู่นะ
เออ
ได้ยินตอนที่ไม่เฮียงคุยกับพ่อไหว ฝันว่า พระน่ะตีหัวเรา
เออ
แล้วถามน้องบอก ก็หัวห้ามือก็ศูนย์เฮียงก็บอกแล้วทำไมพ่อไม่เอา 5005 พ่อบอกเอา60สิหัวเราหกพ่อไหวพูดแบบนั้น
อ๋อ เออ เออ
ไม่ฟังไม่เฮียงซื้อ
เหรอ
ตามไม่เฮียง
อืม
ไม่เฮียงก็ได้นะ
เออ
พ่อไหวที่หลังตามไม่เฮียงอย่าไปตามคนอื่น
เออ แล้วกุมารแก้วนี่เคยบอกหวยคนอื่นไหมลูก
ไม่เคยแต่ว่าครั้งเนี้ยครั้งแรก
ครั้งนี้ครั้งแรก
มันไม่เคยใครไม่ขอนะ
อ่า
ให้ครั้งแรกเลยนะนี่ต่องวดเลย
เอาก็ไม่มีใครรู้ว่ากุมารแก้วอยู่นั้นเขาก็ไม่ขอแล้วลูก
ไม่รู้ไม่รู้มีใครรู้
เออ อยู่ตรงไหนเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ขอแล้ว
ไม่รู้ครับไม่รู้
เออถ้าพ่อไปจะเขียนให้พ่อไหม
เขียนดิ
ให้พ่อเขียนให้พ่อตัวใหญ่ๆเลยได้อย่า
เขียนนะ ครับ
อย่า อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงให้มันตรงๆเลยเด้อ
ครับ ครับ
อืม
ไปนะไปวัดสักกำแพงใหญ่นะ
อ่า
วัดใหญ่มากเลยห้ามเข้าไปบ้านไม่เฮียงนะห้ามไปนะ
อ่า อ่า
ห้ามเข้าไปเลยนะ
อ่า
เข้าไปวัดก็กลับมาเลยเข้าไป
อ่า อ่าแล้ว
มันมีศัตรูอยู่ในนั้น
แล้วกุมารแก้วจะให้พ่อตัวไหนนี่
ก็ให้317นี่
ฮะ ให้ตัวไหนนะ
เฮียก็ไอ ก็บอกว่า317ให้
317หรือ307
317หรือ307อะไรก็บอก317
โอ้317เนาะ
ครับจะไปศูนย์อะไรไม่ได้ศูนย์ซะหน่อย
เหรอโอ้
ฮะ
317
ครับ ก็317นี่ให้แล้วน่ะ
เออ
จะเอาอะไรอะไรอีกล่ะ307อะไรล่ะของพ่อน่ะ
ออกแน่ๆนะ
แน่ดิ ไม่แน่ได้ยังไงบอกแล้วนะ
เออ เออ
ไม่ซื้อถือต้องมาพูด
บอกต้องให้ออกนะ
ออกสิไม่ออกจะบอกได้ยังไงอ่ะ
ถ้าไม่ออกก็พ่อตามไปหนีบหำถึงที่เลยนะ
หนูตามไปเลยจะ ขึ้นไป หินสูงๆหนูพ่อไหวตาม
เออสูงขนาดไหนพ่อก็ขึ้นไปได้
ถูกไหมล่ะ ไม่ได้หรอกขาพี่เป๋น่ะ
โอ้ ขาไปเป๋ขึ้นทำไมจะขึ้นไม่ได้ขาเป๋ก็ขึ้นได้เหมือนกัน
ไม่ได้หรอกมันสูงมากนะหินน่ะ
นะ
ไม่ใช่ต่ำๆนะ
เออสูงเท่าไหร่ก็ขึ้นได้เหมือนเดิมเนี่ย
ขึ้นในยอดเลยนะ
อ่า
ขึ้นได้ไหมล่ะ
อืม
ขึ้นตามเด็กได้ไหม
เออ
ขึ้นตามเด็กไม่ได้หรอก
เออ อืม กุมารแก้วเห็นชัดไหมเลขตัวนี้
อ๋อ ก็ไม่ต้องเป็นนึกอะไรเลยก็เห็นในกองสลากแล้วล่ะ
โอ้
มองเห็นเลยแหละ
มองเห็นเลยเหรอ
ครับต้องมาโกหกเลยกองสลากเขาไม่ได้ออกที่ในกองสลากนะตอนนี้เขาไปออกที่นู่น
เออ เออ ไป
ไกลๆนู่น
ไปออกที่ไหนลูก
ออกที่อะไรนะเขาบอกไม่รู้จำไม่ได้
เออ
เขาบอกเขาจะย้ายนะ
เอออ๋อเป็นหวยสัญจรเหรอ
เขาจะย้าย ครับ
หวย
นี่แหละเขาจะย้าย
หวยสัญจรแล้ว ไอ้กุมารแก้วเห็นชัดขนาดนั้นเหรอ
ใช่สิเขามองเห็นก่อนแล้วอะ
เหรอ
เขาบอกหวยสัญจรออกไกลๆนู่น
เออ
ครับก็ตัวก็กุมารแก้วมองเห็นเลย
เอาเหรอ
ไม่ต้องมาหลอกผมกุมารแก้วกุมารแก้วเห็นนะ
เออ เออ
ไม่ต้องหลอกนะ
เออไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่รู้ใครหลอกกุมารแก้วหรอกมีแต่กุมารแก้วจะหลอกเขาแหละ
หลอกไม่ได้หรอก หลอกกุมารแก้ว ไม่ได้หลอกนะ
นะ
พูดเรื่องจริงนะ
พูดเรื่องจริงใช่ไหม
ครับ
ให้จริงนะไม่จริงไม่ได้นะพ่อ
พูดเรื่องจริงนะไม่ได้หลอกใครนะ
เอาจริงนะตอนนี้นะ อืม
ก็เรื่องจริงเลยแหละ
เออ อืม
ก็บอกตรงๆไม่เอา
เออ
หลอกให้พระตีหัวก็ไม่เอา
เอา
ให้ทำอะไรก็ไม่เอา
ก็ เออ
ไม่เอานู่น
อืม
หาว่าไม่เฮียงเป็นบ้า
เออ
ถุงเงินบอกหาไม่เฮียงเป็นผีบ้า
อืม เออ
ได้ยังไง
เอา
เขาเป็นองค์นะเนี่ย
317ใช่ไหมลูก
ครับ
เห็นชัดเลยเนาะออกสามตัวตรงไหมลูก
เห็นถุงเงินบอกว่าเขาว่าไม่เฮียงเป็นบ้า
ฮะออกสามตัวตรงไหมลูก
ใช่สามตัวตรงเลย
นะ สามตัวตรงเลยนะอืม
ครับ ครับ
ออกคลิปแรกนี่ให้เจ๋งๆเลยนะให้
ครับให้ออกเลยสามตัวสามตัวไปเลย
ปังๆเลยนะ เอ อสามตัวไปเลยเนาะ
ครับ ก็ 30 371 317
อืม อ่า
ก็317อ่ะ
เออ
ไม่ใช่307นะ317นะ
ไม่ใช่307เป็น317
ครับ
อืม
317
อ่า317แน่นะ
ครับ
อืม
ไม่แน่จะกล้ามาพูดเหรอ
เออ
มันแน่สิถึงจะพูดน่ะ
เออ
ถ้าไม่แน่จะพูดได้ยังไง
เออไม่รู้แหละพ่อไม่อยากให้คนมาโกหกพ่อ
ใครโกหกอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีใครโกหกหรอก เขาอยากได้ทุกคน
317 317ชัดเจน อ่าเมื่อกี้เห็นหลุดปากพูดไปพูดมาแล้วก็307อย่างนั้นอ่ะ
ก็บอกว่า317จะมา307ได้ยังไง
พ่อ อ้าวไม่รู้เลยพูดแล้วก็กุมารแก้วพูดผิดอยู่บ่อยๆอ่ะ
ใครพูดผิดฉันไม่ได้พูดเลย
อืม อืม
มันจะพูดอะไรถามว่า
เออ
307ใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ ก็บอกว่า 317ก็บอกไม่แต่ว่า307ใช่ไหมเขาถามแบบนี้
อ่า อ้าว เออ อ๋อกุมารแก้วเนี่ยอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่ใช่ไหมลูก
ครับ
อยู่ใน
อยู่วัดจากกำแพงใหญ่นะ
อยู่ในก้อนหินใหญ่เหรอ
ครับ
โอ
อยู่ทางที่หลวงปู่อยู่อ่ะ
้ เออ
อยู่ข้างหลวงปู่อยู่ตรงที่แม่ตะเคียน
โอ้ เออ
เขาเล่นแถวนั้นน่ะ
เออ
เล่นตรงแม่ตะเคียนน่ะ
เหรอ
ก็อยู่แถวนั้นน่ะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อนเยอะแยะ
อ้าว เออเพื่อนเยอะแยะวิ่งไปวิ่งมานั่นของกินเยอะแยะอืม
FC นี่เขาไปถ่ายทำ กุมารแก้วไม่ได้บอกเขาเลยนะ
เหรอ
ครับเขาไปถ่ายทำที่แม่ตะเคียนตรงนั้นน่ะ ไปบ่อยแต่
อืม อืม
กุมารแก้วไม่ได้ไปหาเขาเลย
อืม